เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
สัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงโบราณเขาว่าไว้อย่าเผลอไผลไปจะใจบางก็เนี่ยค่ะหนุ่มเด่นคุณเขามากับลูกรักสี่ขาแต่พูดเลยนะคะไม่ได้โฟกัสน้องหมาหรอกก็ดูดูสิคะคุณพ่อเขาเล่นถอดเสื้อโชว์กล้ามหล่อนงามๆขนาดเนี้ยน้องหมาก็น่ารักดีแต่ถ้าสารภาพแบบไม่กลัวแม่ตีต้องบอกเลยว่าโอ๊ยหุ่นคุณพี่อะน่ากิน โอ้โหเชื่อหรือยังล่ะคะว่ากล้ามมันแยงตาอยากจะร้องเป็นเพลงดังๆแบบน้องแกรนแล้วล่ะว่าแบบว่าอะอะไง
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ